ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถมีความประสงค์จะขึ้นลงถึงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจากเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่32นะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานี นครปฐมศาลายาบางบอนหลวงในสถานีต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางบริษัททุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ลงเยอะเช่นเคยนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์32 ด่วนพิเศษทักษิณ38 วันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นต้นทางยะลาอยู่เพราะว่า สถานการณ์น้ำท่วมนะครับยัง ไม่คลี่คลายดีนะครับ ต้นทางก็ยังคงเป็นยะลาอยู่ ส่วนวันนี้นะครับรถเร็วมาก่อน 1.2 นะครับ38 วันนี้ ขบวนรถเร็ว 1.2 ล่าช้าเยอะเลยครับ น่าจะโหรถจักรชำรุดนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงด้านขวามือของขบวนรถสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทาง ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่38และ46รับส่งโลกและปาราเมตาจุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
อันนี้ก็พ่วงชั้น1 2 คันเลย
ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านโป่งและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางบำรุงจุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสาร ทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ดูขบวนดูเป็นโดนพิเศษนะครับวันนี้มีทั้งชั้น1 2คันแล้วก็รถนอนแดวู แต่สุดท้ายล้อน่าจะเป็นแผลนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสถานีกลางกรุงเทพเดินทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทาง ด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่252จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาลโพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
<laughs> วิ่ง4 คูณ 100อะ ขบวน25นะครับกำลังเข้าสถานีบ้านโป่ง ล่าช้าอยู่30 นาทีนะครับ ผู้โดยสาร เยอะมากทีเดียวฮะวันนี้ ช่วงสิ้นปีใหม่
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้
เสื้อปีเก่านะครับกำลังเข้าปีใหม่ มีสินค้าเป็นเมเหลืองนะฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
ไปด้านหน้าเลยครับ ตรงนี้ตู้สินค้าครับ
โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่255อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี คลองตะคดโพธารามเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ครับสินค้าเป็นหมี่เหลืองนะ
จอดนานก็ไปได้แล้ว เก่งจริงๆ
ก็เป็นปีแล้วครับ30 ธันวาแต่ งานก่อสร้างสถานีก็ยังดำเนินงานอยู่ครับ